เราเป็น feel บตบกเลยเดี๋ยวในระหว่างที่คุณทำอยู่เดี๋ยวคุณอาจจะต้องพูดไปด้วยเนาะในระหว่างนี้นะฮะคุณ
จัดไป
beauty blogger ยังไงคะ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวนี้นะครับผมตัว texture ของเซรั่มนะครับมันจะมีความแบบ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ครับนี่
จะมีความใสๆนะครับผมต่างจากเซรั่มตัวอื่นที่มันจะมีความน้ำๆใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นตัวเจลนะครับผมนี่
อืม ค่ะ อุ๊ย
อะไรโดนฟันเหรอ โดนฟันเหรอ
เข้าไปเลยเมื่อกี้
โดนฟันเหรอ
ไม่เป็นไรเรา
อ๋อ
เดี๋ยว เราไปทำฟันใหม่ได้
อันนี้ผมว่าต้องทำใหม่แล้วแหละ
เดี๋ยวเราไปทำฟันใหม่ คุณเอางี้
ไม่น่าเลย
คุณไม่ต้องขยับหน้าได้ไหมเดี๋ยวไม่ไปเอง
ได้ได้ได้
คุณพูด
กลัวกลัวโดนอ่ะ
นี่นะครับ นี่นี่ครับ
คุณเออเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมทำหลังมือให้ก็ได้นะครับนี่นะครับ
ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยพิเศษสุดๆเลยนะคะคุณพี่
นี่นะ
นี่ไง
นี่นะแบบนะ
นี่ไงอุ้ย
เอออันนี้เอาปัดอีกนิดก่อนกันแล้วกันเอออ่า
อ่า
โอเคครับนี่นะ
ยังไงฮะก็คือสร้างเกราะป้องกันหัวใจไว้ให้ด้วย
นะครับ ใช่นอกจากจะผิวแข็งแรงแล้วหัวใจก็แข็งแรงด้วยครับ
อุ้ย ว้ายต้องซื้อแล้วนะคะคุณพี่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลย
โอ้
นะคะมีเยอะแล้วคุณพี่ว่า
มีอีกตัวหนึ่งนะครับ มีอีกตัวหนึ่งพี่มีอีกตัวหนึ่ง
มีเยอะแล้ว ยังไงจ๊ะ
มีอีกตัวหนึ่งอันนี้ใครอยากให้ไปทาบ้างครับผม
คุณจุงเจ็บไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวเอาใหม่นะ
ค่ะ
ช่วยกันดูด้วยนะ
ช่วยกันดูอ่ะคุณจุงช่วยกัน
ผมแบบ reaction time ไม่เร็ว